โอ้ มื้อนี้มาต่อนกคุ่มครับ เบิ่งเด้อนี่ครับ มาต่อนกคุ่ม ผมครับ ผมนายบอยครับ มาต่อนกคุ่มครับมื้อนี้ เบิ่งมันสิได้บ่ครับ นี่คือเสียงต่อผมนะครับ นี่เด้อ เสียงต่อผม นี่เด้อครับ เสียงต่อผม นี่ครับ ต่ออิเล็กทรอนิกส์ครับ ไฮเทคมากมื้อนี้ครับ โอ้ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ โอ้ ได้แล้วครับตัวหนึ่ง ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม นกคุ่มครับ นกคุ่มงามๆ ครับ หนึ่งแต้มแล้วครับ บินตะลับตะลับครับ นี่ครับ นกคุ่มครับ หนึ่งแต้ม ไปหาอีกครับ ไปหาอีก หลังนี้ โอ้ บ่มีครับ หลังนี้บ่มี หลังนี้ก็บ่มีครับ ไปอีกครับ ไปอีก โอ้ นี่ครับ หลังหนึ่งครับ สองแต้มแล้วครับ สองแต้ม สองแต้มแล้วครับ มื้อนี้ครับ สองแต้ม โอ้ หมาน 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 มื้อนี้หมานครับ หมาน เงียบครับ หลังนี้เงียบ เบิดไปนอ โอ้ หมานสองแต้มครับมื้อนี้ รอบแรกครับ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ครับผมมื้อนี้